การอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ความรัก ความสามัคคี เป็นสิ่งที่ทุกคนต่างต้องการ ศาสนาคือส่วนสำคัญที่ช่วยให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข และเสรีภาพในการนับถือศาสนาของประเทศไทย สะท้อนให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันได้อย่างแท้จริง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภก ที่ทรงเกื้อกูลทำนุบำรุงทุกศาสนาภายใต้พระบรมโพธิสมภารอย่างเสมอภาคและเท่าเทียม เมื่อครั้งที่ยังทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงมีพระราชศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนา ทรงเข้าพระราชพิธีแสดงพระองค์เป็นพุทธมามกะ เมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยเก้า ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ต่อมาได้เสด็จออกผนวดเพื่อทรงศึกษาตลอดจนปฏิบัติตามพระธรรมวินัย เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ วาดวาสโน เป็นพระอุปัชฌาย์ สมเด็จพระญาณสังวร เจริญสุวัฒโน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ สมเด็จพระธีรญาณมุนี ทีปุณณโก ถวายอนุศาสน์ ได้รับถวายพระสมณนามว่าวชิราลังกรโน และประทับณวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสประกาศพระองค์เป็นศาสนูปถัมภก และทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจทำนุบำรุงและทรงสนับสนุนกิจการศาสนาของทุกศาสนาในประเทศไทยอย่างเสมอภาคและเท่าเทียม ด้านพระพุทธศาสนาทรงเป็นแบบอย่างของพุทธศาสนิกชนที่พึงกระทำ ทั้งทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ อาทิ พระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ณ วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา อาทิวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา และการถวายผ้าพระกฐินตามวัดต่างๆ ในส่วนของศาสนาอิสลาม ซึ่งมีพสกนิกรไทยนับถือมากเป็นอันดับสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเห็นถึงความสำคัญ เสด็จพระราชดำเนินพร้อมสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปในโอกาสพิธีสำคัญอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำทุกปี อาทิ งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย ณ ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ พระราชทานถ้วยรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศ ที่มัสยิดกลางปัตตานี และพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งจุฬาราชมนตรีคนที่ สิบเก้า และสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถที่ให้มีการแปลพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นภาษาไทย เพื่อให้ผู้ปฏิบัติมีความรู้ความเข้าใจหลักคำสอนของศาสนาอย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นชาวมุสลิมเองหรือบุคคลอื่นๆ ศาสนาคริสต์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนับสนุนกิจการต่างๆ และเสด็จพระราชดำเนินไปในงานพิธีสำคัญตามวาระอยู่เสมอ และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ประมุขคริสตจักร เสด็จเยือนประเทศไทยครั้งแรกในรอบ สามสิบห้า ปี และได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อร่วมเฉลิมฉลอง สามร้อยห้าสิบ ปี แห่งการสถาปนามิสซังสยาม และฉลอง ห้าสิบ ปี แห่งสัมพันธ์ทางการทูต ระหว่างไทยและนครรัฐวาติกัน นับเป็นวาระพิเศษในประวัติศาสตร์ ที่ประมุขคริสตจักรโรมันคาทอลิกเยือนประเทศไทย ขณะเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้การอุปถัมภ์ค้ำชูศาสนาพราหมณ์ฮินดู พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้คณะพราหมณ์เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อถวายพระพรชัยมงคล ตลอดจนเป็นผู้นำสำคัญในการประกอบพระราชพิธีสำคัญตามโบราณราชประเพณี เช่นพระราชพิธีฉัตรมงคล พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พระราชพิธีหล่อพระพุทธรูปสำคัญต่างๆ พระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัตรในการสถาปนาพระอิสริยยศและพระราชทานสมณศักดิ์เป็นต้น
ข้าพระพุทธเจ้าและคณะ
รวมทั้งพระราชทานพระอุปถัมภ์ศาสนาซิก
ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล
เช่นการพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในงานต่างๆ
ขออาราธนาจากพระผู้เป็นเจ้า
เช่นเดียวกับศาสนาอื่นๆ
ว่าให้กรุ
ทั้งยังทรงมุ่งหมายให้ศาสนิกชนชาวซิก
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญ
ที่อาศัยอยู่ทั่วประเทศ
ทรงพระเกษมสำราญ
ภายใต้พระบรมโพธิสมภารอยู่อย่างเป็นสุข
พระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณเกิดไกลแผ่ไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใส่พระราชหฤทัยในงานพระศาสนา ควบคู่กับการดูแลสุขทุกข์อาณาประชาราษฎร์ ทรงเปี่ยมล้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณต่อพสกนิกรทุกเชื้อชาติทุกศาสนา ให้มีความร่มเย็นเป็นสุขไม่ว่าจะอยู่แห่งใดในแผ่นดินไทย ด้วยทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกย่อยกพระศาสนาอย่างแท้จริง